คือฟุตบอลแท็กติกของคูมันอาจจะไม่ต้องการหลุยส์ ซัวเรซ
อืมอืม
แต่ว่าหลุยส์ ซัวเรซเป็นที่ต้องการของแอตเลติโกมาดริดฟุตบอลแบบแอตเลติโกมาดริด
ใช่ เหมาะมาก
เหมาะมาก
คือหลุยส์ ซัวเรซถ้าว่าตามคุณสมบัติหมายเลข9นะ
เออ
นี่มีครบถ้วนกระบวนความให้บอลดียิงบอลคมนะครับเก็บบอลได้มีความแข็งแกร่ง
ครบ เออ ครับ
aggressive ด้วยดุดันด้วยคือไม่หงอให้กองหลังมันไล่ประกบเตะอ่ะคือ
อืม
น้ำกัดมั่งอะไรมั่งเอาคืนมั่ง
<laughs>
นะครับแล้วในวัย 33 ซัวเรซร่างกายยังดีนะ
ยังดีอยู่ใช่
แข็งแรง แล้วก็ในเรื่องของประสบการณ์นี้ไม่ต้องห่วงเลยหลายคนบอกอู้ทำไมถึงคลิกได้เร็วขนาดนี้
มันเก่งอยู่แล้ว
ใช่
คุณสังเกตเลยว่าหลุยส์ ซัวเรซเนี่ยตั้งแต่เรารู้จักเขามาเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นเขาล้มเหลวที่ไหนนะ
อืม
คือตอนอยู่อาแจ็กก็ยิงกระจุยจนกระทั่งลิเวอร์พูลไปซื้อมา
ใช่
พอมาอยู่กับลิเวอร์พูลก็ยิงกระจุยจนกระทั่งบาร์เซโลนาไปซื้อมา
อืม
อยู่กับบาร์เซโลนาก็ยิงกระจุยจนแบบเป็นอันดับ3ดาวซัลโวสโมสรเนี่ย
198ประตูเออ
เออ คือมันคือคนที่มันไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้วมันเป็นคนที่มันเหมือนมันบรรลุแล้วอะด้วยตำแหน่งของตัวเขาด้วยวิธีการเล่นเนี่ยสิ่งที่เขาจะมอบให้กับทีมเนี่ยเขาไปอยู่กับที่ไหนเนี่ยถ้าองค์ประกอบไม่ได้แย่
อืม อืมอืม อืม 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 อ่า
แย่มากถึงขนาดแบบปั้นบอลยังไม่เป็นเลยอย่างเงี้ยยังไงเขาก็ยิงประตูได้
อืม อืม แล้วการมาอยู่กับทีมอย่างแอตเลติโกมาดริดเนี่ยด้วยโปรไฟล์ด้วยบารมีของซัวเรซคือมาถึงปึ้งเนี่ยไม่ต้องไปแสดงผลงานให้นักเตะทุกคนยอมรับ
ใช่ใช่ ใช่ ทุกคนมันรู้อ๋อหลุยส์ ซัวเรซ
คือทุกคนยอมรับอยู่แล้วอันนี้คือก็บอกว่าเป็นต้นทุนที่ซัวเรซ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
มีอยู่อ่ะซึ่งคนยอมรับทุกคนพร้อมที่จะให้บอลซัวเรซเมื่อเห็นซัวเรซว่าง
ใช่ใช่ เพราะมันคือหลุยส์ ซัวเรซไง
เพราะว่ามั่นใจว่าเดี๋ยวมันจะต้องได้อะไร
ใช่
นะครับทุกคนไว้ใจเพราะว่าเห็นในสิ่งที่ซัวเรซทำมา
ใช่
และอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบการเล่นของแอตเลติโกของโชโลมัน 4-4-2 แล้วตรงๆนะเล่นกับบาร์ซ่าซับซ้อนกว่านี้
ใช่ ใช่
ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ จริงๆเลยคือโชโลผมเชื่อเลยนะอธิบายว่าทำอะไรบ้างแค่นี้ซัวเรซมันก็พยักหน้าก็เข้าใจแล้ว
<laughs> ใช่ ใช่
นะครับแล้วทุกอย่างเนี่ยมันมีครบหมดแล้ว
ใช่
ประสบการณ์ก็มี vision ในเกมก็มีอย่างจังหวะแรก first touch เห็นไหมที่เป็น
อืม
assist ให้มาร์กอส
ใช่
ยอเรนเต้โอเคทุกคนรู้แหละว่าถ้ามองมุมสูงเนี่ยรู้เลยว่าลูกเนี้ยเบิ้ลดีที่สุดที่ซัวเรซทำเนี่ยถูกต้องแล้วแต่ถามว่าน้ำหนัก
เออ
100% ขนาดเนี้ย
อืม
มันไม่ใช่กองหน้าทุกคนที่ทำได้นะ
ใช่ถูกต้อง
มันให้น้ำหนักแบบ 100% ยอเรนเต้ไม่ต้อง speed ที่มันแบบผิดธรรมชาตินะวิ่งเข้าไปตามปกตินี่แหละไม่ต้องแต่งเลยมันยิงได้เลย
ก็คือน้ำหนักของซัวเรสมันคือการที่เขาได้การฝึกฝนมาจากการเล่นให้กับบาร์เซโลนา การให้บอลคือมัน100%อ่ะ
100% แม่นมาก
เออมันได้เลย
ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นโมราต้าเบิ้ลลูกเนี้ย
จะได้หรือเปล่า
เผลอๆนี่มาร์กอส ยอเรนเต้มันอาจจะตามไปถึงเส้นหลังเลยนะ
แรงไป
อาจจะแรงไปหรือเบาไปอย่างเงี้ยแต่ว่าโอเคซัวเรสทำได้แล้วหลังจากนั้นก็คือมีจังหวะค่อมบอลหลอกปล่อยให้โกเก้แล้วโกเก้เบิ้ลเข้าไปยิงหักเสาแล้วมีจังหวะพลิกบอลในกรอบเขตโทษฝั่งของกานาดาพรวดพลาดเข้ามาทิ้งตัวเอาจุดโทษผู้ตัดสินเป่าให้ด้วยนะ
อะไรอย่างนี้ ใช่ อ่า อ่า
คือถ้าเป็นยุคก่อนนะแม่งได้จุดโทษยิงไปเรียบร้อยแล้วยุคนี้
<laughs> ใช่
VAR ไง
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยประสบการณ์เหลี่ยมแพรวๆไปหมดแล้วก็มาถึงลูกที่หม่งก็หม่งฉลาดอีก
ก็คือโหม่งแบบว่ารู้เลยว่าอ๋อบอลมึงมาอย่างนี้แล้วโกมึงยืนอย่างนี้กูโหม่งอย่างนี้
หรือ รู้เลยว่าลุยซินวามวิ่งมาแล้ววิ่งมาปิดเสาแรกแล้วก็หม่งย้อนไปตรงนู้นน่ะ
เออเออ ใช่แล้วน้ำหนักทุกอย่างเรียบร้อย
เป๊ะ
เป๊ะมาก
แล้วลูกต่อมาก็คือถ้ายิงเข้าจังหวะแรกเนี่ยสวยเลยนะไปชนเสาแต่ก็ยังซ้ำเข้าอีก
ใช่ เออ ก็ยังซ้ำได้อยู่
โอ้โหนี่คือดวงก็ดีฝีเท้าก็ดี
ก็คือเขาไม่มีแรงกดดันเขาเล่นแบบเขาไม่ต้องกดดันอะไรมันไม่มีใครจะต้องมาสงสัยในฝีเท้าของเขาไง
อืม ใช่
คือเขาพร้อมที่จะสร้างผลงานได้เลยทุกคนก็ให้ความมั่นใจ
อืม
แล้วสิ่งที่แอตเลติโกต้องการก็คือศูนย์หน้าแบบนี้แหละแบบที่มึงไม่ต้องใช้จังหวะเยอะแต่พอมึงได้ปุ๊บมึงได้เลย
อืม ใช่ แล้วมึงต้องยิงเยอะๆยิงเยอะๆก็อย่างที่บอกว่าฤดูกาลที่แล้วในลาลีกาเนี่ย38
เออ
เกมแอตเลติโกยิง51 ลูก
ซึ่งมันแบบ
น้อยกว่ากานาดาน้อยกว่าคู่แข่งของเขาเมื่อคืนน่ะ
จริง ใช่
ปีที่แล้วกานาดาเนี่ยยิง52นะ
ใช่
คือมึงจะตอบแฟนบอลยังไงว่าแอตเลติโกเนี่ยยิงน้อยกว่ากานาดาเนี่ย
แล้วแบบก็ไม่ได้มีเกมรุกที่แบบดูไม่ได้นะมันก็มีกองหน้าเก่งๆดูใช้ได้กันตั้งหลายคนแต่ว่ามันไม่มีคนที่มันแบบคือบอลของโชโลมันต้องมีศูนย์หน้าแบบเนี้ย
อืม ใช่ อืม
ศูนย์หน้าที่มันไว้ใจได้ที่มันผลิตสกอร์ให้ได้เรื่อยๆ
อืม
เหมือนตอนที่เขาเคยใช้เดียโก้คอสตากับดาบิดบีย่าแล้วก็จนกระทั่งได้แชมป์ลาลิก้า
อืม อืม
หรือเหมือนตอนที่ไปซื้อกริสมันมาแล้วกริสมันก็ยิงให้เรื่อยๆ
อืม ใช่
คือมันต้องมีตัวอย่างเงี้ยฟุตบอลของโชโลมันถึงจะไปได้
คือเมื่อคืนเนี่ย20 นาทีของซัวเรสอ่ะผมรู้สึกว่ามันเป็น20 นาทีที่ดีที่สุดในรอบ1 ปีของแอตเลติโกนะไม่เคยเห็นว่า
อืม ใช่
มันดีแบบนี้มัน
มันได้ภาพเก่าๆ
คือมันย้อน refer ไปถึงกอภาพไปถึงราดาเมลฟันเกา
เอ อ เออ
นึกถึงเฟร์นันโด ตอเรสเซโกอาเกโรกุล
ใช่ใช่ ใช่ประมาณนั้นเลยอ่ะ
อย่างนั้นนะพวกอย่างนั้นน่ะ
ตอนสมัยมีเดียโก้ฟอร์ลันช่วยยิงอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างนั้นน่ะ
ที่มันแบบมาถึงปุ๊บจบได้
มันปั้งปั้งอ่ะเนี่ยคือสิ่งที่แอตเลติโกตามหาแล้วโชคดีที่ได้
เออ คืออย่างน้อยมาตอน33ก็ยังดีกว่าไม่มา
ปีนี้ก็คือผมว่าก็ลุ้นแชมป์กันยาวๆนะ
ใช่
ลุ้นแชมป์กันยาวๆนะครับสำหรับแอตเลติโกมาดริดไม่ได้เห็นเขายิง6ประตูอย่างเงี้ยกี่ปีแล้วอ่ะใช่ไหมนะครับ
จริง นะฮะคือแบบเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก
ก็ต้องบอกว่า เข้ามายกระดับของ ทางแอตเลติโกมาดริดอย่างแท้จริงแต่ก็อย่างว่านะคนเราบางทีมันก็เพียงแค่เกมแรกมันก็อาจจะยังมี หนทางที่ต้องพิสูจน์ต่อนะครับก็ระยะทางยังอีกยาวไกลนะครับก็
แต่ว่าทรงมาอย่างนี้แล้วผมว่าได้
ทรงค่อนข้างดี